พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาชมภาพรถต้นแบบ ซี บี หนึ่งพันหนึ่งร้อย ที อาร์ ที่มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามเข้ามาว่าจะมีโอกาสผลิตออกสู่ตลาดจริงหรือไม่ ต้องบอกว่านี่คือ concept bike ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาครั้งแรกในงาน Eicma สองพันสิบหก เมื่อปลายปีที่ผ่านมา ออกแบบโดยทีมงาน อาร์ แอนด์ ดี ของ Honda ที่กรุงโรม วางคอนเซปต์ไว้คือราชาของ Flat Track หรือ King of Urban Flat Track Circuit นั่นเองครับ เป็นการทำขึ้นมาโชว์เพื่อรำลึกถึงอดีตนักแข่งชื่อดังอย่างมาโก ซิมอนเซลีที่เสียชีวิตไปในการแข่งขันเมื่อ หก ปีที่ผ่านมา ส่วนคันนี้ก็คือ Honda ซี บี หนึ่งพัน อาร์ Sport Naked เครื่องยนต์ สี่ สูบเรียง หนึ่งพัน ซีซี โฉมปัจจุบันนี้นะครับที่มีการพัฒนาขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันแปด นับถึงวันนี้เป็นเวลากว่า เก้า ปีแล้ว เพราะฉะนั้นหลายคนก็สงสัยและสอบถามเข้ามา รวมถึงกระแสข่าวล่าสุดในต่างประเทศก็มีการพูดถึงว่าปลายปีนี้มีโอกาสสูงมากครับที่ Honda จะมีการพลิกโฉมหน้าของเจ้า ซี บี หนึ่งพัน อาร์ คันนี้เป็นโฉมใหม่ล่าสุดของปี สองพันสิบแปด ซึ่งจะเป็นการฉลองวาระครบรอบ สิบ ปีพอดีของตระกูล ซี บี หนึ่งพัน อาร์ คันนี้ พื้นฐานเครื่องยนต์เป็นแบบ สี่ สูบเรียง Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์ว หรือ สี่ วาล์วต่อสูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาตรรวมอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี ให้พลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้าที่ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดทำได้ เก้าสิบเก้า นิวตันเมตร ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ เบาะนั่งสูง แปดร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ก็สูงพอสมควรครับ น้ำหนักรวมของเหลวอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสอง กิโลกรัม ถังน้ำมันจุ สิบเจ็ด ลิตร โดดเด่นด้วย upside down หน้า โช้คอัพหลังเดี่ยวแบบ sub tank รวมถึง swing arm แขนเดี่ยวหรือ Pro Arm นั่นเองครับ แฟนๆ Honda ที่ชื่นชอบ Pro Arm ก็สอบถามกันเข้ามา พอสมควรทีเดียวว่า ซี บี หนึ่งพัน อาร์ คันนี้จะมีโอกาสมาแจ้งเกิดเมืองไทยหรือไม่ และล่าสุดกระแสข่าวที่ออกมาจากต่างประเทศก็ยืนยันว่า Honda กำลังเตรียมแผนจะเปิดตัวเจ้า ซี บี หนึ่งพัน อาร์ รุ่นใหม่ สังเกตดูจะเห็นว่ามันมีเฟรมตัวถังเครื่องยนต์ของโมเดลใหม่ล่าสุดก็คือ ซี บี อาร์ หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ Upside Down หน้า และดีไซน์ที่เปลี่ยนแปลงไป เน้นความปราดเปรียว มีเหลี่ยมมีสันชัดเจน สิ่งที่หายไปก็คือ Pro Arm รุ่นนี้ใช้ swing arm คู่นะครับที่เป็นการคาดการณ์ของสื่อมวลชนในต่างประเทศ ย้ำครับว่านี่คือภาพ render ไม่ใช่ภาพจริงแต่ประการใด รถตัวจริงจะเป็นอย่างนี้หรือไม่ จะมีการถอด Pro Arm ออกไปหรือเปล่า และเครื่องยนต์จะมีกี่แรงม้า ปลายปีนี้ที่งาน Eicma Show สองพันสิบเจ็ด เจอกันครับ